ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสว่างพัฒนานะครับ มาดู แม่วัวกินฟางครับ ก็เป็น หนึ่งในวิธีง่ายๆนะครับ ที่ เกษตรกรเวลาที่จะเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าเกิดไม่มีหญ้าฟางก็ เป็นหญ้าสดก็ได้ครับ ก็สารอาหารตามที่ มีนะครับ แล้วแต่นะครับแต่ถ้าไม่มีก็เป็นหญ้าฟางที่ ตามฤดูกาลครับเก็บเกี่ยวนะครับก็จะได้หญ้าที่ หญ้าฟางนี่สวยกว่านะครับยาวกว่าแล้วก็รวมกับต้นข้าวแต่ถ้าเป็นเกี่ยวด้วยรถนะครับก็จะเป็น ข้าวที่แบบปลายๆนะครับ แล้วก็เครื่องมันจะเหวี่ยงหนักแล้วก็ อาจจะได้เป็นหญ้า ที่ อีกประเภทหนึ่งนะครับ กับหญ้าฟางนะครับไม่ใช่หญ้าฟางนะครับกับข้าวที่เกี่ยวกับมือนะครับ มันจะยาวกว่าแล้วก็ อาจจะ มีในส่วนของ ต้นหญ้าปะปนมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้มาดูวัวกินหญ้าเฉยครับ ดูแบบชิวๆนะครับกินได้ทั้งวันนะครับอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับทางโน้นครับ คันครับ ตูบมาคันครับ วัวก็ กินหญ้าไปเรื่อยๆครับ กินทั้งวันนะครับเคี้ยวเอื้องกินไปก่อนแล้วก็ไปนั่งเคี้ยว แต่ถ้ามีกากน้ำตาลผสมด้วยในแจ่มครับมันจะได้ เพิ่มอัตราความน่ากินให้กับวัวนะครับ เหมือนม้าเหมือนกันครับ บางคนก็ใส่แว่นให้ม้าม้ามันจะมองมันเป็นหญ้าเขียวให้กินฟางเป็นหญ้าเขียว ให้ดูเพลินๆถ้าไม่มีอะไรครับ